สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับผม มาดูว่ามีของอะไรบ้างนะครับผมหัวก่อนเลยก็จะมีหัวขาวหัวบาบันนะครับผม ไปไวๆเลยนะครับผมรหัสนี้ ก็จะมีประมาณนี้ผม อันนี้ก็เซตอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เซตอะไรไม่รู้เหมือนกันครับผม <coughs> รหัสนี้มีของหลักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ตอนผมอัดคลิปผมลืมรีวิวตัวผู้หญิงนะครับผม ตัวผู้หญิงก็จะมีหัวจิ้งจอกแล้วก็ แว่นตา RUK นะครับผม <coughs> ชุดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวตัวผู้หญิงให้นะครับผม อันนี้ก็หมวกโจรสลัดนะครับผม ไปไวๆเลยนะครับผมเพราะว่า ของมันเยอะมากครับผมเดี๋ยวคลิปมันนานนะครับ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ผมพอมีเล่นนะครับ ก็อาจจะเป็นคาบุกินะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวอะไรไม่รู้ผม อันนี้ก็หัวขั้นนะครับ อันนี้ก็ขั้นนะ อันนี้ก็ขั้นนะครับผม อันนี้แรงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเติมเอานะครับผม อันนี้ก็สุ่มนะครับ อันนี้ก็หัวแต่ก่อนมีผลึกคริสตัลให้แลกนะครับ ขอเลื่อนไปเลยนะครับ อันนี้ก็หมวก RUK นะผม เป็นเสื้อเกราะนะครับผม ไม่ใช่หมวก เป็นหมวกของเสื้อเกราะนะครับผม <coughs> นี่ก็ชุด RUK นะผม ชุดเกราะนะครับ มันติดปากนะครับผม เพราะว่าเพื่อนมันพาเรียกนะครับผม ก็เลยเรียกตาม ก็ประมาณนี้ครับผม ไปไวๆเลยนะครับผม เพราะว่าชุดพวกนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ไปไวๆเลยนะครับ ก็สต็อปดูได้นะครับผม ใครที่อยากให้แต่งตัวอันไหนบ้างก็เลือกมาได้นะครับ อันนี้ก็กางเกงไฟไฮไลท์นะครับผม แต่ว่าผมไม่ค่อยใส่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไฮไลท์ ตามจริงมันก็เล่นแรงใหญ่ได้นะครับผม แต่ผมว่ามันดูใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ตีนเปล่านะครับ ก็ไปไวๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ skin ปืนต่อเลยนะครับ ก็จะมี M4 ลั่น1นะครับผม เอ้ยลั่น2นะครับ AK คือ2บอกนะครับผม มีอัตรายิง2บอกนะครับ ลั่น2บอกนะครับ สกาคือลั่น3บอกเลยนะครับผม มี1 2แล้วก็3นะครับผม ลั่น3บอกครับผม กอซ่าก็มีลั่นบอกหนึ่งครับ ฟาร์มาสผมชอบ skin นี้มากกว่านะครับผม เพราะมันเท่นะครับ AN ไม่มี skin ลั่นนะครับผม อัคมี skin ลั่นบอกเดียวนะครับ SVD ก็มี skin ลั่น2บอกนะครับผม M60 ก็มี skin ลั่นเหมือนกันนะผม skin เจาะเกราะก็ดีนะครับผมแต่ผมชอบยิงไวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับผม นี่ครับผมดูได้เลยนะครับ มีตามนี้เลย ซองก็จะมีซองเขียวนะครับ ซองควงก็จะมี3บอกนะครับผม ก็ซองบอกครับผม ทากอนก็มี skin เดียวนะครับ AW ก็มีแต่ skin เขียวนะครับผม skin นี้ดีมากนะครับผม Desert skin นี้ก็ดีนะครับผม มันยิงไวนะครับ กระทะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ผมไม่ค่อยเยอะ หมัดไม่มีนะครับผม ระเบิด 47 อันนะครับ ไอวอล